สบายดี สวัสดีครับ เป็นวันที่2ของการเดินทางนะครับ ที่จะไปไชสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านท่าสีนะครับ ซึ่งบ้านนี้ จะเป็นจุดตัดนะครับสำหรับ คนที่จะเดินทางไป ไชสมบูรณ์ก็คือถ้าหากว่าเรามาทางปากซันนะครับ หรือมาทางบริคำชัย ก็จากแยกปากซัน มาถึงท่าสีนี่ก็ประมาณ60 กิโลนะครับ คราวนี้จากจุดนี้ไป จุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะไปเวียงทองจะไปไชสมบูรณ์ก็ อีกประมาณ100 กิโลนะครับ ก็สรุปเส้นทางที่จะไปก็คือถ้าหากว่า เราจากท่าแขกนะครับออกจากท่าแขกมาปากซัน แล้วก็ มาถึงจุดท่าสีนี่ก็ประมาณสัก 260 กิโลนะครับ ก็ จากนี้ไปอีก100 โลก็เป็น 360 แต่เส้นที่ผมมานี่คือ ผมใช้เส้นทาง จากท่าแขกนะครับ จากท่าแขกแล้วก็มานากาย มาหลักซาว มาเวียงทอง แล้วก็มาถึงตรงนี้ ก็ประมาณ 300 กิโลนะครับ ก็คือถ้าเราจะไป ถ้ามาทางปากซันก็ตกประมาณสัก 300 กิโล แต่ถ้าเรา มาทางนากายหรือมาทางเส้นที่ผมมาเนี่ยก็ ตกประมาณ 400 เศษๆก็ห่างกันประมาณ 100 กิโล แต่ว่า เส้นทาง ขึ้นมาทางนากายนี่มันจะ เส้นทางท่องเที่ยวนะครับ สวยงาม <coughs> ถนนดีแล้วก็ วิวสวยหลักร้อยล้านเลยครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจากนี้ไป เดี๋ยวหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวแวะทานข้าวนิดนึงแล้วก็ จะเดินทางต่อไปไชสมบูรณ์ เดี๋ยวถึงไชสมบูรณ์แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่า จะไปตรงไหนต่อ เพราะมันมีที่เที่ยวตั้งเยอะนะ มีหลายที่ แต่หลักๆก็คือมีภูหัวโล้น แล้วก็มี วังน้ำเขียว แล้วก็ มีผา นางเย่หรือผาอะไรเนี่ย ตรงนี้สวยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็หลังจากที่เรา ได้อิ่มน้ำสำราญกับอาหารเช้าที่ ท่าสีแล้วนะครับ เราก็เดินทางมาเพื่อที่จะ ขึ้นไปไชสมบูรณ์นะครับ ก็จากจุดที่เรากินข้าว เราก็ขึ้นมาทางเชียงขวางนะครับ ก็ประมาณ 20 กิโล ก็จะถึงเมืองท่าโทมนะครับ แล้วก็ จากท่าโทมขึ้นมาถึงจุดตรงนี้จุดที่มีสะพานที่จะเลี้ยวเข้าไชสมบูรณ์เนี่ยเขาเรียกบ้านเวียงทองนะครับ ก็ประมาณ 30 กิโลนะครับ จากจุดเนี้ยที่ผมว่าระยะทางที่ยังไม่ดีว่าที่เป็นทางลูกรังนะครับ ก็จะเป็นจากนี่ไปเลยนะฮะจากข้ามสะพานไปก็จะเป็นถนนลูกรัง ระยะทาง 50 กิโลนี้ บวกลบที่เป็นทางดำออกเนี่ยผมว่าที่วิ่งลำบากลำบากเนี่ย ก็จะอยู่ที่ ประมาณ 30 กิโลนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูว่าจะลำบากยากเย็นขนาดไหนนะครับ ก็ตามเราไปครับ ป๋าจ่อยไทลาว Channel นะครับ เราก็จะพาท่านมาท่องเที่ยวจุดใหม่ๆที่เปิดใหม่ที่กำลังฮิตนะครับ และไม่ควรพลาด ในสปป.ลาว หรือว่า เมืองไทยก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้เอาเป็นลาวดีกว่า เพราะลาว ยังน่าเที่ยวกว่านะครับ คือ ช่วงที่เรามีกำลังจะต้องไปเนี่ยเราต้องไปทางนี้ก่อน ส่วนบ้านเรานั้นเดี๋ยวไปเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตามเราไปครับ ป๋าจ่อยไทลาว Channel
เดินทางไปตามความฝัน สักวันต้องถึงจุดหมาย เหนื่อยก็พัก มีแรง แล้วค่อยไป ด้วยใจที่ไม่ยอมแพ้ เปลี่ยนความอ่อนแอให้เป็นพลัง สร้างความฝัน ปั่นเป็นทาง เป็นกำลังใจ จับมือแล้วไปด้วยกัน สร้างสัมพันธ์มิตรภาพไทยลาว จุดไฟหนุ่มสาวให้ลุกขึ้นก้าว ต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคน แม้ยามอับจนและสิ้นหนทาง ยังมีพรุ่งนี้ได้เจอกับแสงสว่าง ส่องเป็นทาง สร้างเป็นทาง เป็นกำลังใจ จากดวงใจน้อยๆของป๋าจ่อย ขอให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคน ในยามอับจนและสิ้นหนทาง